โอ้ลูกหลานเอ้ยวันนี้ก็วันแม่เนาะแม่ใหญ่ก็ขออวยพรให้ลูกหลานทุกคนเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีลูกก็ขอให้ค้ำให้คูณเนาะพูด ว่านอนสอนง่ายแม่ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ มากินต้มเส้นกับแม่ใหญ่นี่นะต้มแกงส้มต้มเส้นผัดหมี่โคราชกินกับตำส้ม พอดีกินก็หลานน้อยลืมแนะนำมันนี่กินก็หลานน้อยนี่หลานน้อยจักแม่มันหายหัวไปไหนก็ไม่รู้ เรียกจีนก็ไม่ยอมมานี่เดี๋ยวแม่ใหญ่จีเอาเส้นมาต้มให้หลานหน่อยกินก่อนวันนี้วันแม่ ก็เลยต้องพาลูกมากินนี่นะ กินตำส้มกินตำส้มก็ผัดหมี่โคราชหมี่โคราชได้นี่นะเส้นเหนียวนุ่มทำไมสั่นจุดๆจะวายล่ะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ขอเวลาไข่จุ่มก่อนเด้อนี่ของอร่อยคุณอุ้ยอร่อยอร่อยแซ่บหลายแซ่บหลายนี่เห็นไหมนี่ อันนี้บ้านนอกคอกนาอย่างแม่ใหญ่ก็ไม่มีดอกจ้า จุ่มจิ้มจุ่มอะไรนี่ไม่เคยมีดอกแม่ใหญ่ก็มีแต่ตำส้ม บ้านแม่ใหญ่อยู่ที่ทางรถแกโอ้ยกินดากินฝุ่นไปดาว่าอร่อยแท้แซ่บอีหลีเลยนี่เห็นไหมนี่ อันหลานเอ้ยกินนี่เห็นไหมนี่เส้นเหนียวนุ่มเลยเดี๋ยวนี้นะเอาคนละกระบะอันนี้ของหลานนี่กระบะหลานอันนี้กระบะของแม่ใหญ่แม่ใหญ่ก็กินอะไรไม่ค่อยได้ดอกลูกหลานเอ้ยต้องกินทีละนิด แต่กินหมดวันเลยเด็กเชื่อไหมเนี่ยโอ้เดี๋ยวอันนี้ก่อน เอาเลยไหมลูก มาตักเอาเลย ตอนยังไม่ถ่ายทำทำไมรถไม่มีเลยเหรอพอถ่ายคลิปแค่นั้นเดรถนี่มาระบึกระบึนเลยเด้อุ้ยลูกหลานเนี่ยดูว่าแม่ยายก็กินอะไรไม่ค่อยได้ดอกลูกหลานเอ้ย กินบ่อยๆจะกินทยอยจะกินนานๆมาอีกแก น้องจะมากินละกันเด้อ มากินก็แม่ยาย ตำส้มก็แซ่บแซ่บตำใส่ปลาร้ามากๆเด้อผงนัวมากๆแซ่บดีแท้ๆลูกหลานนี่มากินก็ไม่ใหญ่ของอร่อย มาบ่อยจริงๆรถกระได อร่อยจริงๆเด้อลูกหลานเอ้ยนี่นะ แม่น่ะดูว่าหลานน้อยสดไม่หยุดเลยจ้ะใส่ผงนัวมากๆปลาร้ามากๆจะไปไหนเนาะแม่ใหญ่ขอหยาดสดน้ำ ทำไมอร่อยจะวายลูกเอ้ยดูต่อหลานหน่อยนี่ได้เลี้ยงหลานหน่อยอนาคตไกลๆก็อยากจะให้เรียนแพทย์จะได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายก็เลยหาอาหารมาให้ลูกหลานกินนี่นะบำรุงสมอง แม่ใหญ่ก็มีแค่ตำส้มละจ้ะนี่อันนี้ก็แกงส้มใส่เนื้อปลามากๆเนื้อปลามีประโยชน์ต่อสมองบำรุงร่างกายแล้วก็กินไปเรื่อยๆอุ้ยอร่อยพาหลานกิน เดี๋ยวกันเด้อ ของอร่อย อันนี้เมนูฉบับ เมนูฉบับของแม่ใหญ่เด้อแม่ใหญ่ปูเป้ อันนี้คือเมนูแกงส้ม ใส่กับหมี่โคราชเป็นอาหารที่ตีวงรอบนะจ๊ะ ล้อมวงตีวงล้อมกันแล้วก็มากินนะฮะโอ้โหเอ้าแม่ใหญ่พาหลานน้อยมากินลืมไป เป็นอาหารที่กินได้ทุกฤดูกาลเลยจ้ะผัดหมี่โคราชกินกับแกงส้ม อร่อยเส้นเหนียวนุ่มลูกหลานมากินก็ไม่ใหญ่เด้อนี่นะมาลูกหลานเอ้ยน่ะตำส้มก็แซ่บแซ่บอย่าให้เล่าด้วยนะดูหลานสาวฉันกินถั่ว อร่อยเวลาไม่ใหญ่เดี๋ยวข้าวหนาทำให้น้องเอเชียกินอีกเด้อเวลาน่ะลูกสาวเอาลูกสาวอีกหลานไม่ใหญ่จ้ะ ไม่ใหญ่ก็พูดพิษเท่าแล้วต้องคิดใหม่เท่าแล้วแก่แล้วมันใหม่แก่ล้ำน่ะแกเอ้ย มากินก็ไม่ใหญ่มาเดี๋ยวไม่ใหญ่ขอตัวกินก่อนเด้อ ร้อนไม่ใหญ่ เดี๋ยวไม่ใหญ่ขอญาติเป่าก่อนเด้อ ลืมกินผัก โอ้กินที่อิ่มแล้วก็เลยลืมใส่ผักหลานเอ้ยเดี๋ยวใส่ผักก่อนเด้อ ใส่ผักไม่ใหญ่มัวแต่ชีโม่หลานเอ้ยเดี๋ยวลืมใส่ผัก ผักบำรุงร่างกายด้วยลูกหลานด้วยกินมากๆเนี่ยผักบำรุงร่างกาย ช่วยระบบการย่อยอาหารนะจ๊ะนะจ๊ะแม่ใหญ่ที่บอกให้กินมากๆผักนี่ดีต่อร่างกายตรงนั้นร่างกายจะได้แข็งแรง